สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เราก็มาพร้อมใจกันนะครับ เพื่อส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ เราก็ยังต้อง ปฏิบัติตัวนะครับ ในวิถีชีวิตแบบใหม่นะครับ คือ Social Distance หรือวิถีชีวิตแบบ New Normal นะครับ โรคภัยไข้เจ็บยังอยู่กับเรานะครับ แต่ชีวิตยังต้องก้าวเดินต่อไปนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆ นะครับร่วมใจกันปฏิบัติตัวตามที่แพทย์สั่งนะครับ เราก็จะได้ก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับ พร้อมใจกันนะครับส่งกำลังใจให้คุณหมอ คุณพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ และเป็นกำลังใจให้กันและกัน และขอขอบคุณผู้มีจิตเมตตานะครับที่นำ ข้าวปลาอาหารและของใช้จำเป็นมาบริจาคให้กับผู้ที่เดือดร้อนในทุกๆที่นะครับขอบคุณมากนะครับเราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปได้ความปลอดภัยนะครับปฏิบัติตามที่แพทย์สั่งนะครับมีความสุขทุกคนนะครับสวัสดีครับ